ก็มาสวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับตระกูลหลีฟาร์มนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหลานเจ้าบิ๊กกัฟ นะครับหลานเจ้าบิ๊กกัฟ สูงยาวเข่าดีนะครับกระดูกโครงสร้างหายห่วงครับ ไม่ค่อยเป็นเยียนะฮะไม่ค่อยเป็นเยียร้อยเท่าไหร่นะครับผม เป็น เยียไกลๆนะครับ สี่เดือนนิดๆนะครับ ตัวนี้สายแม่ก็เป็นโกโก้ไปใหม่นินจานะครับจะออกฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับเยียฝรั่ง ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ สองพัน รวมส่งนะครับ สองพัน รวมส่งนะครับผม ใครพร้อมปิดก็ทักได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ งอนช่องอนชี้งอนสวยนะครับ งอนตั้งนะครับผม ทักไลน์ส่วนตัวได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์นะ ก็ฝากติดตามอีกตัวนะครับผม ใครสนใจก็ทักไลน์ส่วนตัวได้ครับ ขอบคุณครับ